เต่าไม่ใช่หมูนี่ โอ้ที่ไหนเต่า
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล นะครับ ของฐานทัพเรือนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นอีกจุดที่ นิมนต์ท่านหลวงตานะครับมานะครับ เยี่ยมชมศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่า
อายุประมาณสามเดือน
นะครับ
ขอบคุณเลยไหม
กี่ปีมันถึงจะมีไข่
ตลาด
ยี่สิบปีนี่ แต่อันนี้เพิ่งสิบกว่าปี
นี่ก็เริ่มใส่ไข่กระดองเริ่มโผล่ขึ้นมา
มารอบที่แล้วนะครับท่านหลวงตาเราก็นะครับช่วย เหลือไป ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับ ค่าอาหารเต่า นะครับค่า
แล้วแต่
เดี๋ยวมันจะถ่ายรูปหลวงตาชี้เต่า
เอาเตรียมให้ไปสี่ตัวนะครับผม
เอาให้มันชี้หมดดีกว่า
นะครับพี่ชุมพรนะครับซึ่งเป็นผู้ที่นิมนต์ท่านหลวงตามานะครับ
เขาก็มีเต่าของเขา
ตามา
ปล่อยเต่าทิ้งเลย ไม่ใช่เต่า
วันนี้ให้หลวงตาก็จะมอบ มอบค่าอาหารเต่าหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนห้าหมื่นบาท เขาบอกว่าต้องมาชื่อแล้วห้าหมื่น
ต้องให้มาบ่อยๆให้มาทุกเดือน
แล้วต้องถามหลวงพ่อแล้วแหละ
ก็ไปดูตัวเล็กๆนะครับ
มันไม่ดูไม่ดูปล่อยเลยปล่อยเลยดีกว่าจะได้รีบไป
ให้ชีเจิ้นได้ปล่อยก็จะให้ไม่ชีเปิ้ลปล่อยจะให้ชีเจิ้นปล่อย
หาว่ากูเป็นเท่าเต่าอยู่เลย
มันสรรหา
ดูที่มันพูดอ่ะ จังไรมากเลย
สรรหา
โอ้ทุเรียนน่ารักมาก หมอนทองร้อยสามสิบเองเหรอ เอาสักร้อยโลได้ไหม
ไม่มีครับ มีไม่ถึง
งั้นก็เอาเอากี่โลอะ
ตรงนี้มีประมาณสามสิบสี่สิบโลเอง
เหรอ นะ แล้วเอาใส่เรามีรถใส่ไหม ใส่ได้ไหม
ไหวไหม ครับ
ฮะ ใส่ได้ไหม
ได้ครับ
งั้นเอาหมดเลย
ไอ้ทหารเอาเอาปูไปใกล้หน่อย
เราจะไป ปล่อยเต่าใช่ไหมครับ
ปูกันปล่อยปูกันเดี๋ยวปล่อยไปนู่นเลย
อ๋อ
ไปไปไปนู่นเลยไปนู่นเลย
เนี่ยนะครับเป็นเต่านะครับที่เตรียมไว้นะครับ เป็นเต่าอนุบาลนะครับที่จะเตรียมปล่อยลงสู่ ผืนทะเลนะครับ แล้วนะครับ นะครับ โน่นนะครับบรรยากาศ นะครับ
อันนี้ไงคือผักบุ้งทะเล
อ่ะเดี๋ยวพาดูทะเลก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ริมชายหาดทะเลนะครับ สัตหีบ นะครับเป็นส่วนของกองฐานทัพเรือของกองทัพเรือนะครับ กินพื้นที่ของชายหาดทะเลแห่งนี้ นะครับ ก็ถ้าเป็น จี พี เอส เนี่ยต้องใช้วิธีการเลือกการเดินเท้านะครับเนื่องจากว่าที่นี่เป็น สถานที่ของฐานทัพนะครับจะไม่มี จี พี เอส แบบเฉพาะนำทางรถนะครับซึ่ง รถ Google ไม่สามารถที่จะเข้ามา เพ่นพ่านได้ในในในบริเวณนี้นะครับ ต้องได้รับการอนุญาตนะครับ สอง ระดับ นะครับสำหรับผมเองก็ต้องมาผ่าน นะครับสองระดับนะครับ ก็ต้องเรียนให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมก่อนนะครับเพื่อทราบว่าวันนี้นะครับท่านหลวงตาได้รับกิจนิมนต์นะครับรับกิจนิมนต์นะครับ ของฐานทัพเรือนี่แหละนะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆก็ จุดนี้เป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมนะครับของฐานทัพเรือนะครับที่นิมนต์ท่านหลวงตามาก็คือ มาชมนะครับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่า นะครับซึ่งท่านหลวงตาก็มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเนี่ยนะครับ เต่าเล็กเต่าอนุบาลนะครับ
กลับบ้านกลับบ้าน
เนี่ยนะครับ
กลับบ้านแล้ว
ทำการขอทำการปล่อยปูก่อนครับ
มีปูด้วยนะครับ
ครั้งนี้มาเพื่อจะบูชาธาตุขันธ์หลวงปู่โดยหลวงตาโดยตรงนะครับครั้งนี้ต่อทั้งปูและเต่า
มอบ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 ค่าอาหารน่ะน้องเต่าเราน้องเต่า เดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งห้าหมื่นบาทว่างั้นเขาว่าไง เขาเลยว่าให้กูมาทุกเดือนได้ไหม
ได้ไหม
ก็ท่านหลวงตาก็มอบให้
นะครับครั้งนี้ผมตั้งใจจะบูชาธาตุขันธ์ของหลวงตานะครับ มีทั้งปูและก็เต่านะครับ
บูชาธาตุขันธ์
ครับ
หนึ่งหัวใจ
ตัดตัดปูอ่าช่วยกันตัดนะครับ
ถ้าจะบูชาคุณกินก็เป็นนึ่งนะน้ำจิ้ม
อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกัน
ปูตัวนี้เมื่อ
มันย้อนแสงนะครับ
มันถูกมัดไว้ มันเหมือนกับว่ามันกดแค้นนะครับ ต้องระวังตัดต้องระวังให้ดีนะครับ มันหนีบทันทีเลย
ระวังปูหนีบปี
ต้องจับให้ดีก็ตัด
ไปแล้ว
ตัดหน้าตัดหลัง
ไปแล้วตัวนี้
ไปแล้วนะ
ครับให้หลวงพ่อก่อนเลยตัวแรกเนี่ย
เอาเอาทุกคนช่วยได้เลยครับเอาเลยครับ
ไกลแล้ว
ไอ้กำมัง
ตัดเลยครับ
ชวนตัดแล้วถวายหลวงตาเลยครับ
เอายกยก
ยกเลยครับ ปูก่อนครับปูก่อนจะเต่าที่หลังครับ
มีอีปีอีปี
เอาอาจารย์มาได้เพลงอะไรวะ
จับ
เอาเอาเอามันไปก่อนแล้ว
เอานะเอานะเดี๋ยวจะปล่อยละ
ถ่ายเลยครับผมเนี่ย
โอ้โหตัวใหญ่เลยกล้าม
เชือกห้ามปล่อยลงทะเลนะครับ
เบอร์เลขอะไรเนาะเนี่ยแล้วจับไหนพ่อแล้ว
อ่ะพ่อ
ปูก็แปด
ไม่ไม่พ่อถือแล้วขยับ
หางก็เก้าครับ
เครื่องไม่ตัดเลย
ตัวใหญ่มาก
ตัดไปเลยไปเลย
ตัดให้มันเนี่ย
มันยังไม่ได้ตัดตัดเลย
โอ้ มันไม่คมเลย
จับตรงข้าม
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ ผ่อนคลายนะครับเพราะว่าได้อยู่ริมทะเล
เดี๋ยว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 ไป
อากาศร้อนมาก นะครับ อากาศร้อนมาก
มันไม่คมเลยอ่ะ มันไม่เห็นตัดอย่างนั้นมันไม่คมมัน
ใช่ ไกลอ่ะมันต้องจับไอ้ฝืนตัดฝืนไม่ตัดนั่น
แก้ว
ฮะตัดไงตัดฝืนเนี่ย
ฝืนวิดีโอบอก
ตา
มีมีลูก
ตายแน่ตายแน่
มันหักครับมันหัก
ตัวใหญ่มาก
อย่าพึ่งตี
ระวังเข้านะ
เอาพี่ตัดเลยเอา
อาจารย์ตะวันกลับแล้วนะครับ ส่วนครูบาฉ่ายไม่ได้ลงมาครับ ส่วนครูบาฉ่ายน่าจะนั่ง อยู่ด้านบน
ว้าวเหนื่อยจีวรแล้วเลยทีนี้ ขอเกาะจีวรไปหน่อยว่างั้น
หลวงตาระวังนะฮะหลวงตา
ตามหนีเลยครับ ขอเกาะจีวรไปด้วยว่างั้น
โอ้ไต่ขาพี่ด้วย ไปแล้วนะครับ
ขากูทำไมสีนี้วะ
เออสีชมพู
ได้น้ำทะเลไง ได้ปล่อยปูด้วย
วางเอาอีก
กลัว
ไปเลยไปเลย
ไปแล้ว
ขอให้เขามีอายุยืนยาวเนาะ
ตายพอด้วยด้วยไหม
โอ้ขาเขาขาดหมดเลย
ไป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 
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็งอกใหม่ ไป อิสระ
ตัวหลวงพ่อใหญ่เลยนะ โอ้ยตรงนั้นวิ่งดีใจ วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นเลย มาแล้วครับหลวงพ่อ
ครับ วิ่งเลยอ่ะ
เอาปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยปูเสร็จก็จะเป็นเต่านะครับ เสร็จแล้ว
นี่ถ้าเรามาเราต้องซื้อกรรไกรมาเอง
ไปแล้วนะครับไปแล้ว นะครับนี่ ตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่มาก
มันขาดหมดเลยดิ
ตัวใหญ่มากเลย
ไปโชคดีนะ
อ่าโอเค
แห้งมันหลายผืนแห้งก็ไม่ได้กลับมา
เปิ้ลหันหน้า
ไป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 โอ้ยนี่มุกตาเจ็บแล้วไปเร็วๆโอ้เจ็บนะเว้ย
ไปไป อิสระแล้ว
ตัวนั้นยังไม่ออกหมดเลยนะ
อันนี้ปล่อยเปรี้ยวครับ
พี่เปรี้ยวตะคุปูมาใหม่ ไปไกลแล้ว ทันไหมไม่ทันพี่มามันเปียกหมดแล้ว
สลายมัน
อ่ะหลวงตา สาธุสาธุ
โอ้โหยางไม่ออกเลย
นี่กูด้วย
นี่ละคุณ
โอ้จริงอ่ะ ไอ้หนูงิ้วจริงป่ะไอ้หนู งิ้วไม่กัดที่เนี่ย
เหลือเต่าใช่ไหมครับเหลือเต่า เอาปูเยอะมากเลย เดี๋ยวจะจะพารอดูเต่าไปด้วยนะครับ นะครับมันจะกระดึบกระดึบ นะครับเรายังมีเต่า
อย่าหนีบนะ
<laughs> ตัวสิทธิ์นะครับ
นี่ตัวใหญ่นี่นะ
ก็เป็น พระที่ วัดเราไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลนะครับ ก็มา
ใหญ่ใหญ่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้ม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ดูหน่อย
ไหนครับครูบา
ตัวใหญ่มากเลยครับ สี่ตัวโล
เปรี้ยวเฮ้ย ไม่ใช่เปรี้ยวเปรี้ยวอันนี้หวานไง
หวาน
เดี๋ยวเข้าฝังตัวเขาแล้ว
โอ้โหนี่สุดยอดเลยนี่มาดูเลย ยอดเนี่ย สุดยอด
ปล่อยปู ปล่อยปลา นะครับ ปล่อยเต่าปล่อยหอยปล่อยปลาไหล นะฮะ
นี่เรามาปล่อยปูปล่อยเต่านะ ในในเต่าไปแล้วเหรอคะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ก็ เคยแต่มาเที่ยวแต่ว่าไม่เคยปล่อยสัตว์ลงทะเลเลย
ไม่ถอยไปอีกอย่าเดินเข้ามาหาใกล้ใกล้
ยังไม่เคยปล่อยสัตว์ลงทะเล เคยแต่กิน
เขาลงมาเลย
แล้วเป็นยังไงเป็นยังไง มันตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ใช้ได้เนาะ ก็ รอบที่สองที่มาที่นี่นะครับ
ระวัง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 
ระวังนะคะเตรียมเตรียมระวัง กล้ามโตเลยนะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่นายชูใหญ่ฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้
เออเต็มคาราเบลเลย ว้า เอา ครับนี่แบบ
แล้วแม่ชีเจิ้นเราก็ปล่อยเหมือนกันนะครับ
โอ้เราเป็นฟองเลย
อ้าวเรามาหยุดอยู่ตรงเท้า ไปได้เลย นะครับโอ้นะครับ ทั้งกล้องกล้อง กล้องแม่ชีเจิ้นสวยมากนะครับแต่จริงๆที่ผมเดินเข้ามานี่มาดูสาย
แล้วสายกล้องพี่น็อตล่ะก็สวยเหมือนกันนะนี่ไงสายกล้องพี่น็อตนะ
สายนี่แพงนะ
ค่ะเกือบเดี๋ยวให้บอกเลยค่ะ
ในในสายนี่เลย สายกล้องนี่ แพงเลยครับสายกล้องจริง ครับหลายพันบาทเลยแหละ
คนละตัวเลยครับแล้วก็หยิบหยิบหยิบแล้วลงไปเลย
ก่อนจากนั้นให้กูแผ่เมตตาให้มัน
วางกระมังที่พื้นนะครับเราหยิบหยิบจาก
ห้ามถ่ายแล้วตอนจับเต่า
เดี๋ยวไปลงลงอีก ไม่มีปัญหา
ทำไมเต่าตัวนี้ใหญ่กว่าเขาเต่า
สบาย เต่าสบายเลยทีนี้ ได้ได้ไอ้ใหม่ว่าเอาตัวรอดไปไหนได้ใหม่แล้วกิ้งเลย ความคิดไปไหน
เต่าอีนั่นโตกว่าเขาหน่อย
วางวาง
เจ็ดเห็นมันใจลงมานะคะ
เราวางไว้วางเต่ากับพื้นทรายนะครับให้เขาคานลงไปเองนะครับ
ให้หนูจับได้ปะ
ครับจับจับได้เลยเต่าทะเลไม่ดุร้ายนะครับ เราจะไม่ไม่ ไม่กัดนะ
เป็นตาหัก
ปล่อยให้เขาคานลงไปเลย
เอาไปเลี้ยงวัด
โอ้ยพี่พี่
แม่ชีให้เต่าคานนะครับผม
น่ารัก คานแทนเต่าไม่ได้
ข้างหน้า ช่างภาพระวังจะ เหยียบเต่านะครับให้ให้เขาคานลงไปหน่อย
ต้องเร่งต้องเร่ง
พื้นที่ให้เขาคานลง
ช่างภาพเปิดพื้นที่ให้เขาได้คานลงไปนะครับ แอดมินแอดมินหลบเต่านะครับผม
มีหางด้วย
อ้าวไม่ยอมให้ไปเล่นต่อ ดูหาง
พอไม่เจิ้นเต่าอ่อนแรง ใช่ใช่อ่อนแรงเต่า
ถึงน้ำทะเลแล้วนะครับจริงๆถ้าเราปล่อยปูแล้วก็เต่าพร้อมๆกันเนี่ยปูจะมาช่วยเต่านะครับลงทะเล นะครับซึ่งเคยมีคลิป มีคลิปวิดีโอนะครับ เผยแผ่ตาม TikTok อยู่นะครับที่มีปูนะครับมาช่วย โอ้ โหไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วเต่าตัวแรก
ผมไม่น้อยไปเร็วสุดเลย
แข็งแรงกว่าเพื่อนเลย
เต่าใหญ่ อ้าวว่ายกลับมาทำไมลูก
อ้าวกลับมาทำไม
บายกลับมาสวัสดีอ๋อขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะ
เห็นว่าลอยเขาฟังของเขาลอยออกแล้ว
กลับมาทำไมล่ะลูก
เอามันลอยกลับมานะครับมันลอยกลับมา โอ้มันลอยกลับมานะ
ไปเร็ว
เขามาบ๊ายบายครับเขามาขอบคุณเรา เขามาขอบคุณที่ปล่อยเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปอีกทีนึง
ปิติให้สักวืดหน่อยสิ ปิติให้สักวืดหน่อยพุ่งพุ่งโน่นเลย
อ๋อเขามาลาเขามาลา
โอ้
เขาจะเป็นแบบนี้นะเต่าเวลาปล่อยเขาจะหันกลับมา
มันว่ายกลับมา
สำรวจพื้นที่ก่อน
จับกลับบ้านเลย
มันไม่ยอมไป ตอนแรกมันไปแล้วมันก็จะขึ้นบกนะครับแต่จริงๆมันต้องลงท้องทะเลไป นี่เป็นเต่าอนุบาลเต่าเล็กโน่นไปโน่นแล้ว นะครับ โอ้ชีแอนได้ปล่อยยัง
ไปแล้วมันไปไหนก็ไม่รู้มันลงไปแล้วแล้วหายไปเลย
ไปแล้ว นะครับ
หายไป
อ้าว
กลับมาเลยนะ
แม่ชีเข้ากล้องหน่อย คนซ้ายคือแม่ชีแอนนะครับคนขวาคือแม่ชีน้อย ซึ่ง เป็นติดตามอุปถากแม่ชีเจิ้นเนาะ ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามากันแค่นี้ใช่ไหมครับ
มาแค่นี้
แล้วก็มีแม่แม่ชีแป๊วนี่ต่างหาก
แม่ชีแป๊ว
มาอีกต่างหาก โอเคนะครับเป็นแม่ชีจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ขอบคุณครับ ไปทางนี้ต่อรองเท้าหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มีตายไปตัวหนึ่งตายคากระมังไปตัวนึง โดนพี่พี่ทับอะ ตัวมันใหญ่อยู่นะครับ
ก็ตอนนี้ จำนวนแม่ชีของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบแล้วนะครับ ก็ยังเหลือโควต้าอยู่ประมาณสักยี่สิบ สามสิบนะครับ ถ้าท่านไหนที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วแบบตั้งใจไว้ว่าอยากจะไปบวชชีต้องรีบไปตอนนี้นะครับไม่งั้น นะครับอาจจะมีปัญหานะครับเรื่องของ ที่อยู่กุฏตรงกุฏิ ที่ไม่พอจำนวนเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนของกุฏินะครับที่สามารถสร้างได้นะครับ ก็ไปได้เลยนะครับ ทุกคนจะสงสัยว่าเอาอะไรไปบ้างนะครับ เอาเครื่องใช้ส่วนตัวไปนะครับชุดชีมีให้ที่โน่น นะครับเอาเครื่องใช้ของใช้ส่วนตัวไป นะครับก็ไป บวชได้เลยตอนนี้นะครับ
เขาจะคิดว่าหลวงพ่อพุทธทาสเป็นจิตวิทยาเป็นพระราชาจริงไม่ใช่ท่านเป็นพระอริยะ จริง นะ เป็นอริยชนองค์หนึ่งเลยแหละที่ยอดเยี่ยมมากหลวงตายกย่องตลอดนะ อย่างหลวงตาเนี่ยโอ้ยเทียบกับท่านไม่ได้ ถ้าพูดเรื่อง นะ เพราะท่านเก่งเรื่องเรื่องเรื่อง พระราชยามหายานวัชรยาอะไรเยอะแยะเลย ซึ่งใช้เวลาตั้งสี่สิบห้าสิบปีในชีวิตท่านไปเรียนมา สิ่งที่ท่านเสียใจที่สุดก็คือ ท่านนำเอา ตัวหนังสือไปสอนแม่ท่าน ท่านนึกว่านั้นคือคำธรรมะ นั่นแหละสิ่งที่ท่านบอกว่าท่านเสียใจ จนกว่าท่านเก็บตัวอยู่สามปีค่อยออกมาค่อยรู้ว่าสิ่งที่ท่านสอนนั้นมันผิดพลาดมาก นะ มันต้องเข้าออกมาจากข้างใน หลวงตาเนี่ย เป็น คนชอบประวัติศาสตร์คนหนึ่ง เป็นคนดื้อ เป็นคนดื้อเป็นคนไม่ยอมใคร แต่หลวงตาเนี่ยยอมหลวงพ่อพุทธทาสมาก ขนาดหลวงตาบวชสายกรรมฐานนะ เป็นลูกศิษย์สายอรัญวาสีของหลวงปู่มั่น หลวงตายังว่าโอ้โห พุทธทาสครับ มันจะเป็นคนละแนว
ที่
ครบถ้วนมา
ขอไปพวกเราขอถ่ายรูปหลวงตานี่
ฮะ
อันนี้เลย
ตรงนี้เลยเดี๋ยวจะได้เดินทางต่อ หลวงตาต้องไปหลายที่มากเลย นะ นี่แหละคนมีเวรมีกรรม
นั่งหน้าใช่ไหม
อยากใกล้ชิดอยากใกล้ชิด
ไอ้มาเร็วเร็ว
อย่ามาตบทหาร
เชียว
นะ
น้องผมหมดเลยครับ
มึงเชื่อไหมว่ากูกล้าตบทหาร
หนึ่งสองสาม
สักทีก็ได้ครับ
นี่ข้างหน้าบอกขอสักทีนึง
หลวงปู่เยอะแรงตรงนี้เจ้าค่ะหลวงตา หลวงปู่เยอะดังป้าบไปเจ้าค่ะ
ใช่ เขาบอกว่าเมตตามากรักมาก เลยจบแรง หลวงปู่เยอะเนี่ยโคตรสลาดเลยปัญญา